มาแล้วครับ อีกคลิปหนึ่งของวันนี้นะทุกคนนะ คลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผม ตัวอะไรวะเนี่ยนะ โอ้ย ภาพเป็นปีแล้วเว้ย โทรศัพท์ก็กลับมาแล้วนะครับผม เครื่องนี้แล้วมันหายไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยว งง เราทำอะไรนะเนี่ย โอ้ย หาย เกิน เอา เกิน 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 เกินไป ดูอะไรมัน เอ้ย ไม่ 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 ฮะ ตึ๊ด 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 มันไม่มีทุกคน เดี๋ยว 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 แป๊บนึง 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 โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน ไอ้เขียวไวไลน์นี่หว่า ไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์นะทุกคน ออกไปก่อน กลับมาแล้วนะครับ เพราะหน้าจอดำปิดแล้วบอกว่าสว่างนะครับผม โอ้ โคตรสว่างเลย ออนไลน์ใครดีนะ เบลอไว้ก่อน เบลอไว้ก่อนนะ เบลอไว้ก่อนนะทุกคน ไม่เอานะ เอา เฮ้ย หายอีกแล้ว โอ้ยหนอ อันนี้อัดไปนี่ เออ อัด นี่นะครับ เป็นหน้าตาของลิงชิมแปนซีนะครับผม ที่ไม่มีหางนะครับ เพราะเป็นคนอยู่ร่างคนปะเนี่ยฮะ นะ ชื่อก็ตามนี้เลยนะครับ 7321C แล้วก็ไม่ชัดไปหนึ่งที แล้วบอกว่า โอ้โห ซูมไม่ได้อีกต่างหากนะ กระดาษเบรก เอ้า นะ เป็นรูปของชิมแปนซีนะ ทุกคนก็เห็นแล้วนะ โคตรไม่ชัดเลยนะทุกคนนะ ชิมแปนซีนะเนี่ย เอา ไม่ใช่คนนะเนี่ย ทำไมผมถึงเอาสีแดงแล้ว ถ้าเป็นคนถามผมชอบสีแดงนะทุกคน โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง USA ด้วยนะครับผม ไปหากันนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย